คือในงานสัมมนาเนี่ยนะคะคุณสันติพร้อมพัฒน์แกก็ย้ำว่าพลังประชารัฐเนี่ยยังมีคนอยู่คับคั่งหนาแน่นเช็คชื่อดูแล้วเนี่ยแกเช็คแล้วนะแกบอกแกเช็คแล้วทุกคนมีความรักพรรคสูงมากในการเลือกตั้งเนี่ยปกติมันจะต้องมีการโยกย้ายกันแหละและแนวโน้มเนี่ยบิ๊กแป๊ะจะมาไหมเขาบอกเราก็เปิดกว้างนะ
ครับ
อย่าว่าแต่บิ๊กแป๊ะเลยตอนนี้นักวิชาการนักลงทุนเนี่ยมาเยอะเลยเต็มเลยพี่เอาที่ไหนมาพูด เขาไปแต่จะออกกันหมดเลยพลังประชารัฐอะตอนนี้ ที่วันนี้บรรยากาศพลังประชารัฐนี่เขาบอกว่าคึกคักนะคะ ใช้ชื่อว่าพลังประชารัฐพลังคนสร้างชาติ เพราะมีคนจึงมีพรรค ใครตั้งให้พี่อ่ะไม่ได้สอดคล้องกันเลย ไม่มีอะไรสอดคล้องกันเลย แล้วก็มีสสมาร่วมมากเลยมีพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์พัชรินเนี่ยนะคะเขามีชื่อตอนนี้บัญชีเนี่ยบัญชีมันเป็นอย่างนี้พี่อุดร
ครับ
คือบัญชีมันซ้ำกันนะคะ พัชรินเนี่ยมีชื่ออยู่ในภูมิใจไทย
ใช่เช็คมาก็มีชื่ออยู่ในภูมิใจไทยแต่ทำไมท่านเลขาถึง บอกว่ามีอยู่
ไปแล้วพัชรินอย่าพัชรินอย่ามากดโทรศัพท์พัชริน
ยกมือสวัสดีพี่บองนะ
สวัสดี พี่ปองหยุด พัชรินเนี่ยนะคะส่วนการกนิษฐ์เนี่ยมีชื่ออยู่ในรวมไทยสร้างชาติ จักรพันธ์เนี่ย มีชื่ออยู่ในภูมิใจไทย ธนกรเนี่ยมีชื่อในพลังประชารัฐ
จะไปรวมไทยไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไป
ศาสตราศรีปาสงขลาอันวาสาเละมาสังเกตการอันเนี้ยสองคนเนี้ยน่าจะไปภูมิ
กาแฟสว Coffee Plus 28 กาแฟที่เดาใจชอบมาก หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว สนใจโทรเลยค่ะ 02 105 4179
ใจไทย กลุ่มปากน้ำอ่ะไปซบภูมิใจไทยหมดแล้วพูดเลยเพราะมีคุณจึงมีพรรค อันนี้ฉันเช็คชื่อให้เลยนะ ฉันเช็คชื่อให้เลย
โดนปปช. ชี้มูลก็ไม่ยั่นไม่ได้ส่งผลอะไรใช่ไหมครับ
พัชริน รับโทรศัพท์ไปแล้วรับโทรศัพท์ไปแล้ว พี่หนูรอแป๊บหนึ่ง <laughs>
สงสัย
วีรกรเอาวีรกร
กินข้าวเที่ยงไม่อร่อยได้ไหม
เอาวีรกรชื่อวีรกรวีรกร
นี่คนนี้ดีกว่านะฮะ เมื่อช่วง 11โมง
แกพลิ้วจริงๆ
ช่วงก่อนที่จะประชุมเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละคนให้สัมภาษณ์นักข่าวก็วิ่งไปหาคุณวีระกรเลยนะคุณวีระกรคำประกอบสสนครสวรรค์นะครับนี่
นี่ นั่นมีชกมีชกเนี่ย
มั่นใจนะมีตั้งกงตั้งกาดนะครับโดยนักข่าวก็เลยไปถามคุณวีระกรบอกเนี่ยพี่วีระกรจำได้ไหมครั้งก่อนเนี่ยแสดงความเห็นนะให้ความเห็นมาบอกว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกไม่สามารถขายได้แล้วนะยืนยันหน่อยซิว่าพูดแบบนั้นเนี่ยว่าไม่ขายได้แล้วมันหมายความว่ายังไงฟังดีๆนะท่านผู้ชมครับคุณวีระกรเนี่ยบอกว่าผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นทั้งหมดเพราะอย่างอื่นเนี่ยภาคใต้ยังอยู่ได้อยู่ในกระแสแต่ในนครสวรรค์เท่านั้นแหละที่กระแสท่านลดลงอยากฟังเสียงท่อนนี้จังเลยอ่ะฟังเสียงคุณวีระกรนิดหนึ่งฮะ
ก็เป็นพื้นที่นะ อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะพื้นที่เรา พื้นที่ภาคใต้เนี่ยลุงตู่เป็นนานยิ่งคนยิ่งชอบแปลกแต่จริง ภาคใต้เขาเนี่ย อันนี้เราพูดถึงเฉพาะจังหวัดเรานะ แต่ว่าจังหวัดเราเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็คือ คล้ายๆว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ คือถ้าใคร อยู่นานเกินไปเนี่ยบางทีก็นั่นนะแต่ก็ เพราะนั้นรัฐธรรมนูญก็ถึงให้เป็นแค่8 ปี เพราะว่าคนก็จะเริ่มเบื่อ
เนี่ยนะฮะมันเป็นอย่างนั้นแหละบ้านผมเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติอยู่นานแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มเบื่อ
แหม พี่อะประกอบคำอะพี่อะประกอบคำประกอบอะพี่อะ
ยังบอกอีกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณวีระกรมองว่าอย่างไรเป็นไปไม่ได้พนันโต๊ะจีนกับผมโต๊ะหนึ่งเลยพลเอกประยุทธ์ไม่ไปไหนต้องมาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียว ไม่ไปพรรคอื่นเพราะการเมืองไม่อยู่ในความคิดของคนอื่นเลยพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้อยากจะมาเล่นการเมืองนะยืนยันว่าท่านไม่ไปท่านจะอยู่พรรคนี้พรรคเดียวเท่านั้นโอ้โหพนันโต๊ะจีนกันเลยเอาสิ
โต๊ะจีนไหนอะโต๊ะจีนระดับไหนพี่
<laughs> มั่นใจมาก
แต่ ว่าข่าวจริงๆล่าสุดเลยเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนไลน์มาบอกว่าแก เขาอยู่พลังประชารัฐจริงๆแต่ว่าพลังประชารัฐทุกคนไม่ได้ ลงพื้นที่อย่างที่เคยคิดเอาไว้ คือถ้าหากจะให้อยู่พลังประชารัฐเงื่อนไขคือต้องขออินโวพรรคมาก
ตับหัวใจหลักของการมีสุขภาพดี ฟื้นฟูสุขภาพตับ ด้วยสารสกัดจากขมิ้นชัน และสารสกัดจากตรีผลา สนใจโทร 02 105 4179 S c u m i n Complex.
วันนี้
แล้วลุงป้อมจะยอม
ไม่ยอมไง <laughs> ท่านป้อม
คือ ท่านป้อม
กรุณาเรียกใหม่ท่านป้อม
ขอโทษ
<laughs> ขอโทษนะลุงฮะ มันเด็กอ่ะมันยังไม่รู้ความ
ท่านแหม่มด้วยไหม
ท่านแหม่มด้วย
ท่านป้อมท่านแหม่มอาจจะ
ท่านเรียกได้ ขออนุญาตอาจารย์นฤมลนะเด็กมันไม่รู้ความเด็กไม่รู้ความมันเพิ่งเข้าสู่วงการ
ครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าควรจะต้องเรียกท่านป้อมท่านแหม่ม
ลูกพี่เอ
ลูกพี่เอ๋
ลูกพี่เอ โอ้คุณกรุงศรีวิไลเดี๋ยวเป็นไหนต้องถามลูกพี่เอนะ
ใช่คนที่นั่นเขาเรียกลูกพี่เอ๋
ลูกพี่เอ ลูกพี่เอโอเค
เอาละทีนี้เนี่ยนะคะฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยก็ได้ลาออกจากกับคุณหญิงหน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผละจากอกคุณหญิงหน่อยมาซบพลังประชารัฐแล้วเรียบร้อยแล้วชัดเจนแล้วหลังจากเดินตามชัยวุฒิและชัยวุฒิทำหน้าอะไรเหรออะไรเหรออยู่
ครับ
2-3 วันตอนนี้บินไปประชุมที่เกาหลีพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาอยู่กับคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์มาอยู่กับพลังประชารัฐ
อ๋อนี่อ๋อลงพื้นที่ตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยไปตรวจงาน
วันนู้นแล้ว คนก็เอ้า
สิงห์บุรี
พี่ฟิล์มแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่พี่ฟิล์มอ่ะเขียน IG อ่ะ
อ๋อ
IG แซะลุงตู่ลุงป้อมอ่ะพี่ฟิล์มรีบลบนะ
เดี๋ยวทีมการเมือง TOPNEWS จะเริ่มไปส่องแล้วนะว่าไปดูประวัติแล้วเนี่ย
พี่ฟิล์มรีบลบนะโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนอะไรต้องรีบไปลบนะพี่ฟิล์มนะ เอาละทีนี้ เอาละทีนี้เรามาดูคุณอาจารย์ไตรรงค์เนี่ยตอนนี้คนชื่นชมมากเพราะว่ารู้เลยว่าอาจารย์ไตรรงค์เข้าไปจะช่วยอะไรท่านนายกได้เยอะมากคือหนึ่งกฎหมาย
ครับ ครับ
สองคือข้อมูลทางด้านต่างประเทศซึ่งทันสมัยมากสามคืออาจจะรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ทีมกองโฆษกนั้นออกไปทำหน้าที่แจกแจงได้ง่ายนะคะเอาปิดท้ายกันค่ะคุณหมอวรงค์ วันนี้เขียน Facebook เรื่องการทักษิณเนี่ยแค่คิดเคลื่อนไทยคุยแม่งทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องจำนำข้าว
<laughs> คุณหมอวรงค์เนี่ยบอกว่าเนี่ยทักษิณเนี่ยนะมีความประหลาดอยู่ในตัวเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องพูดได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องแม้สิ่งที่ตัวเองพูดกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะคนละเรื่องกันแต่ก็เขาพูดได้แต่เขาก็กล้าพูดนะและก็ทำเป็นลืมอดีตแปลกใจไหมหมอวรงค์ตั้งคำถามแปลกใจไหมมีสิ่งหนึ่งที่ทักษิณคุยโอ้อวดไว้เยอะให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆนานาเรื่องจำนำข้าวเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่านโยบายนี้เขาเป็นคนคิดเพื่อไทยเป็นคนเอาไปทำนะรู้หมดทุกเรื่องเนี่ยจากการสัมภาษณ์คุณหมอก็โยงไปแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าคุณทักษิณนี่ไม่เคยลงในรายละเอียดเรื่องการชี้มูลเรื่องเสี่ยเปียงเรื่องน้องสาวเรื่องบุญทรงติดต่อเสี่ยเปียงอย่างไรไปทำการอย่างไรจนเกิดการทุจริตแล้วก็ถูกดำเนินคดีคุณทักษิณไม่เคยพูด รอติดตามจำนำภาค2กันแล้วกันเพราะว่ามีชื่อคุณทักษิณด้วย
อันเนี้ย ใช่นี่ไงอยากจะกลับไปเลี้ยงหลาน เห็นใจผมเถิดผมจะกลับไปเลี้ยงหลานเจอคดีจำนำข้าวรอบสองมีชื่อคุณทักษิณยิ่งลักษณ์เข้าไปอีกปิดประตูตาย
ครับ
ปิดประตูตายต้องตายในต่างแดน
ของเดิมนั้น 10 ปียังคาอยู่ยังรออยู่
ตายแล้วเนี่ย หลายคดีด้วยนะคุณอุดรปิดประตูตายต้องตายในต่างแดนพอตายเสร็จแล้วเนี่ยจึงเอากระดูกกลับเมืองไทยได้
10 ปีครับ
มาทำพิธีในเมืองไทยต่อไปแต่ถ้าจะกลับมาตัวเป็นๆเนี่ยให้ลูกเป็นนายกรัฐมนตรีก็กลับไม่ได้เพราะปปช.เนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยมาแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองจะวุ่นวาย ถ้าคนไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองวุ่นวายแต่ถ้าจะเอาแต่ใจตัวแล้วเหยียบย่ำยีกฎหมายเหยียบย่ำกฎหมายกล่าวหาว่ากระบวนการยุติธรรมของเราสองมาตรฐานคำถามคือถ้าพูดอย่างเงี้ยปากพล่อยพูดอย่างเงี้ยทุกวัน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 จนกระทั่งเดี๋ยววันหนึ่งเธอกระบวนการยุติธรรมนั้นจะย้อนสอนเอาและจะบาดเจ็บเลือดออกก่อนถึงวันตาย จะตายอย่างสงบโดยดุษฎีหรือจะบาดเจ็บเลือดออกตกในตายช้ำในตายก็ว่ามา เอาส่งใบบัวบกไปดูใบหน่อยเอาละพักกันสักครู่หนึ่งนะ